สำนักเต็งหนึ่ง เอ่อ สี่พันหกร้อย คนดู สี่พันแปดร้อย คนดูเพจหลัก หนึ่งพันสองร้อย คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งนะคะ ห้าพัน คนดูเพจหลักนะคะ หนึ่งพันสองร้อย คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ พร้อมไหมรัฐบาลไทยงวดนี้ เพจแม่น้ำหนึ่งเพจหลักสาม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย คนดูขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมา ไม่เอาอะไรเลยค่ะขอแชร์เดียวแล้วพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมาขอโอนเงินให้ก่อนขอโอนให้ก่อนคนละพัน สองพันห้าร้อย คนดูนะคะเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งเข้ามาแล้วนะคะขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมา แค่นี้แหละโอนเลยคนละพัน ฉลองค่ะเพราะเพจนี้ไม่ถึงหนึ่งหมื่นคนดูมานานมากเลยเพราะถูกปิดกั้นหนักมาก การเข้าถึงจากหลักล้านเหลือแค่หลักหมื่น เอาง่ายๆเลยอะหั่นแบบนี้เลย หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูเพจหลักเพจแม่น้ำหนึ่งนะคะเพจแม่น้ำหนึ่งเพจหลักนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย คนดูเข้ามาแล้วหนึ่งขอแค่คนละหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมาหนึ่งโอนเลยค่ะ โอนเลยคนแรก คุณอิ๋วอิ๋ว โอนจริงๆ หนึ่งหมื่นหกพัน คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเพจที่หนึ่งปักหมุดใครติดตามแล้วนะคะ เอาอย่างนี้นะ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาขอโอนให้ก่อน สามพัน คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาโอนให้ก่อนโอนก่อนโอนก่อน โอนก่อน ไม่ถึงเท่านี้มานานแล้วเพราะว่าเพจโดนปิดกั้นหนักมากๆ โอนแล้วเรียบร้อยค่ะ สิริภาแอดจันทึกค่ะสิริภาแอดจันทึก เพจนี้นะคะ เพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาเพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษหนึ่งหมื่นแปดพันคนดูขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา โอนเลย ไม่ถึงหนึ่งหมื่นคนมานานมากแล้วจะร้องไห้แล้วตอนเนี้ย กูจะร้องไห้แล้ว สามพันสี่ร้อย คนดูเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา สามพันสี่ร้อย คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาเพจหลักนะคะเพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาแค่นี้เลย ขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาแค่นี้เลยสองหมื่นคนดูไหมคะ สองหมื่นคนดูจะโอนสองพัน สองหมื่นคนดูจะโอนสองพันค่ะ ต่อไปนะคะศูนย์หนึ่งสามธนาคารกสิกรไทยหนึ่งแปดสี่ สองเจ็ดสามสอง ขอโอนเรื่อยๆนะ ขอโอนเรื่อยๆนะ ขอให้เรื่อยๆเลยนะคะขอโอนเรื่อยๆเลยนะคะเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาค่ะ เพจไม่ถึงคนไม่ถึงนี้มานานมากแล้วจริงๆนะเพจหนึ่งอะโดนปิดกั้นมานานมากแล้วนะคะ อ่ะ สองหมื่นคนดูเพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษ สามพันเจ็ดร้อย คนดูนะคะ สามพันแปดร้อย คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่ง ขออนุญาต โอนเรื่อยๆเลยเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาโอนจนกว่าจะปิดไลฟ์เลยวันเนี้ย เดี๋ยวให้แนวทางเลยเดี๋ยวให้แนวทางต่อเลยค่ะเดี๋ยวขอโอนก่อนอีกสัก สี่ห้าคน สามพันแปดร้อย คนดูแชร์ถึง สี่พัน คน สามพันเก้าร้อย คนดูแชร์ถึง สี่พัน คน เพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งแชร์ถึง สี่พัน คนค่ะใครเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา สองหมื่นแปดร้อย คนดูเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา สองหมื่น คนหนึ่งขอโอน สองพัน บาทค่ะ สองหมื่น คนหนึ่งขอโอน สองพัน บาทค่ะ พิมพ์ธนาคารมาด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่พิมพ์ธนาคารมาปั๊บอะหนึ่งจะไม่รู้เลยว่าธนาคารอะไรพอหนึ่งไม่รู้แล้วหนึ่งจะโอนไม่ได้นะคะหนึ่งไม่รู้แล้วหนึ่งจะโอนไม่ได้นะ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ สองศูนย์ สองห้าสี่ ห้าสองศูนย์ สี่สี่หก สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนดูนะคะ เข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีมาหนึ่งโอนเรื่อยๆนะเนี่ยหนึ่งนั่งโอนเรื่อยๆนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยคนดูสองหมื่นสองพันคนดูเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา สี่พันสองร้อย คนดูเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา แค่นี้เลย ไม่ต้องอะไรมากมายคือคนดูมันไม่ถึงขนาดนี้มานานแล้วหนึ่งแบบหนึ่งให้ ถึงแม้ว่าแบบรอบหน้ามันจะไม่ขนาดนี้แต่ก็หนึ่งอยากให้นะคะ ทำไมธนาคารออมสินจะต้องทำเลขบัญชีให้มันเวอร์วังอลังการด้วยอะเนาะ คือทำไมอะ เพราะอะไร เพราะอะไร อ่ะ สองหมื่นสองพันแปดร้อย คนดูเพจหลัก สี่พันสามร้อย คนดู สี่พันสี่ร้อย คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์เลขบัญชีขึ้นมาหนึ่งโอนให้เรื่อยๆนะคะหนึ่งให้ค่าข้าวโอนให้เรื่อยๆเลยนะคะถึง สามหมื่น คนดูเนี่ยหนึ่งโอนให้ สามหมื่น บาท ถึง สามหมื่น คนดูหนึ่งโอนให้ สามหมื่น บาท สี่พันสี่ร้อย คนดูเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย คนดูเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมา เอาแบบนี้นะ สองหมื่นสามพัน คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเพจที่หนึ่งปักหมุดใครติดตามแล้วพิมพ์คำว่าติดตามแล้วพร้อมเลขบัญชีหนึ่งโอนให้คนละ สองพัน ใครที่ติดตามเอ่อใครที่ติดตามเพจที่หนึ่งปักหมุดแล้วนะคะใครที่กดติดตามเพจที่หนึ่งปักหมุดแล้วกดพิมพ์คำว่าติดตามแล้วพร้อมเลขบัญชีหนึ่งโอนให้คนละ สองพัน หนึ่งโอนให้คนละ สองพัน เรื่องจริง คนดูไม่ขนาดนี้มานานแล้ว คนดูไม่สองหมื่นสามมานานแล้วคนดูไม่สองหมื่นมานานแล้วเพราะว่าเพจมันโดนปิดกั้นหนักมากเลยหนึ่งก็หาวิธีแก้ก็แก้ไม่ได้นะคะเพราะว่าโดนสแปม เพจหลักนะคะ สองหมื่นสามพันห้าร้อย คนดูเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาโอนเรื่อยๆนะคะ สี่พันหกร้อย คนดูเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งเข้ามาแล้วขอหนึ่งแชร์และพิมพ์เลขบัญชีมาใครเข้ามาแล้วกดติดตามกดถูกใจเพจที่ปักหมุดแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วกดติดตามกดถูกใจเพจที่ปักหมุดแล้วพิมพ์คำว่าติดตามแล้วแล้วพิมพ์เลขบัญชีมาหนึ่งโอนให้คนละ สองพัน โอนให้คนละ สองพัน เรื่องจริงโอนจริงๆเพราะว่าหนึ่งให้จริงๆค่ะหนึ่งโหโคตร happy เลยวันเนี้ย โคตร happy เลยพูดเรื่องจริง โคตร happy เลย ถึง สามหมื่น คนดูนี่หนึ่งโอนให้ สามหมื่น บาทเลย สามหมื่น คนดูหนึ่งโอนให้ สามหมื่น บาทเลย สองหมื่นสี่พันสองร้อย คนดูเนี่ยเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเพจที่หนึ่งปักหมุด เพจพิรดาธนโชติจินดาภาษาไทยและพิรดาธนโชติจินดาภาษาอังกฤษ นะคะใครกดติดตามเพจที่ปักหมุดแล้วพิมพ์คำว่าติดตามแล้วพร้อมกับเลขบัญชีมาหนึ่งโอนให้เลยคนละ สองพัน คือแบบ พูดอะไรไม่ออก